สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้บ้านเลอค่าจะมา ให้เทคนิคเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับ การจัดกลีบ พวงมาลัยยังไงนะคะ ให้สวยงามก่อนที่จะนำไปเข้าพวงแล้วก็ประกอบนะคะ อันนี้แสดงให้เห็นนะคะว่าอันนี้คือจัดระเบียบลนขนเก็บขนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมี เรียงแถวสวยงามนะคะ อันนี้คือเป็นตัวอย่างนะคะ ให้ดูว่าถักเสร็จแล้วเนี่ยมันเป็นยังไง หน้าตามันเป็นยังไงนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มต้นเลย นี่คือชิ้นงานที่เราถักเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมา จับชิ้นงานนะคะ ทีละกลีบค่ะ บิดหมุนแบบนี้นะคะ บ้านเลอค่าใช้วิธีนี้ค่ะ นี่ค่ะ บิดหมุนทีละกลีบทีละช่วง ถ้าถามว่าพวงใหญ่ทำยังไง มันถึงจะ แบบว่าทำได้ครบ บ้านเลอค่าใช้วิธี ถักไปได้สักระยะหนึ่งแล้วก็หมุนจัดระเบียบเพื่อพักมือจากการถักค่ะ แล้วก็ ลนเก็บขนไปในตัวด้วยนะคะ ทำแบบนี้ค่ะ ทุกกลีบเลย จับหมุนบิดนะคะ จับหมุน บีบแบบนี้ ให้ขึ้นรูปนะคะ ให้ครบทุกแถว เห็นไหม มันเป็นงานที่ละเอียดมากเพื่อนๆค่ะ แต่ถ้าเราทำได้นี่คือชิ้นงานเราก็จะแบบเพิ่มความสวยงาม ให้ชิ้นงานเรานะคะ หมุนไปค่ะ ให้ครบค่ะ บีบนะคะ ใช้แรงมือนิดนึง พอหมุนเสร็จแล้วเนี่ย พอหมุนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาลนเก็บขนค่ะ ลนเก็บขน มาเลยค่ะ ใช้ไฟแช็กนะคะ ค่อยๆค่ะ ถ้าเป็น ตัวพวงสีขาว ขั้นตอนการลนนี่ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ ระวังให้มากเลยล่ะค่ะ การลนเก็บขนนี่ก็ข้อดีของมันก็คืองานคมนะคะ มีความคมมากขึ้น นะคะ บางทีก็ช่วยเก็บรูปทรง ให้ชิ้นงานด้วย ปลายที่ทู่ๆอยู่ก็แหลมมากขึ้นได้ด้วยนะคะ ถ้าเราใช้มือบิดช่วย ได้เยอะเลยค่ะ ลูดตามร่องด้วยนะคะ ตาม ปลาย ค่อยๆเก็บนะคะ ก็ค่อยๆดูค่ะ กลีบไหนที่ยังไม่คมไม่อะไรก็ค่อยๆจัดระเบียบไปเรื่อยๆนะคะ โอเค เริ่มเข้า รูปเข้าร่างแล้วเนาะ โอเค เอาไปเทียบดูสิกับอันที่เสร็จแล้วไปดูกันค่ะ อันนี้จัดแล้ว อันนี้ก็จัดแล้ว โอ้โห เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆคะสวยงามไหม โอ้ยงานชิ้นงานเปลี่ยนขึ้นเยอะเลย ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆหลายท่านนี่อาจจะทราบแล้วเนาะ หลายๆท่านก็ยังไม่ทราบ เราเอามาเผื่อแผ่กับเพื่อนๆที่ยังไม่ทราบวิธีการเก็บขนแล้วก็จัดระเบียบกลีบดอกกันนะคะ โอเค คลิปสั้นๆ อันนี้จะประกอบเป็นพวงมาลัยสองชายนะคะ มาลัยคล้องหน้ารถ กระจกหน้ารถยนต์นะคะ จะประกอบเป็นมาลัยสองชาย ช่วงนี้ก็จะมีแนวคิดทำมาลัยสองชายแนวนี้ค่ะ เป็นหลากสีนะคะ สีแดง สีม่วง สีเขียว อะไรต่างๆ ให้ครบทุกสี นะคะ ก็จะพยายามทำออกมา สวยไหมคะ ส่งเสียงกันหน่อย ฝากคอมเมนต์หน่อยนะคะว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหรือไม่นะคะ โอเค แล้วก็หากเพื่อนๆต้องการมีคำถามหรือทราบ ประเด็นใด หรืออยากทราบเทคนิคใดๆนะคะ หากเลอค่าทราบแล้วก็รู้วิธี ทำหรืออะไรต่างๆเนี่ย จะรีบนำมาบอกกล่าวกันเลยนะคะ ในเบื้องต้นเนี่ย บ้านเลอค่านะคะ ก็ทำงานประจำอยู่ด้วย แล้วก็มีเวลาว่างเสาร์อาทิตย์ ก็พอจะมีเวลามาลงคลิปให้เพื่อนๆดูกันนะคะ อย่างไรก็ตามขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากเลย ที่กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ติดตามกันเข้ามา ขอบคุณมากๆค่ะ ติดตามกันนะคะ มาแล้วค่ะ ใกล้จะครบ 1,000 คนแล้ว โอ้ยยิ้มแทบแก้มปริขอบพระคุณกำลังใจงามๆสวยๆนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ เราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ